สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Easy Pet Shop ทุกคน วันนี้เรามาพบกับเรื่องราวของนักทำความสะอาดตัวจิ๋วที่มีลายสวยเหมือนหินอ่อนแกะสลัก ใครเคยเห็นศิลปะเคลื่อนที่ใต้ตู้ปลาบ้างครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกุ้งลายหินอ่อน หรือ Marbled Shrimp กันครับ กุ้งลายหินอ่อนนี่มีชื่อเรียกหลายแบบมากครับ ในไทยเราเรียกว่ากุ้งลายหินอ่อน หรือกุ้งมาเบล ส่วนชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Marbled Shrimp นั่นแหละครับ บางทีก็เรียกว่า Saron Shrimp ด้วยนะ สำหรับชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Saron marmoratus ครับ ฟังแล้วรู้เลยว่าเกี่ยวกับหินอ่อนใช่ไหมครับ กุ้งลายหินอ่อนนี้อยู่ในวง ฮิปโปเลทิดี ซึ่งเป็นตระกูลกุ้งทำความสะอาดที่มีสมาชิกมากมาย รวมทั้งกุ้งไฟ กุ้งปีศาจ และเพื่อนพ้องอีกมากมายครับ แหล่งที่พบกุ้งลายหินอ่อนมากที่สุดก็คือทะเลในเขตอินโดแปซิฟิกครับ โดยเฉพาะบริเวณทะเลแดง มหาสมุทรอินเดีย ทะเลอันดามัน อินโดนีเซีย ชายฝั่งออสเตรเลียตะวันตก ถิ่นที่อยู่อาศัยของกุ้งตัวนี้จะเป็นแนวปะการัง โพรงหิน และซอกหินต่างๆ ในความลึกประมาณ หนึ่งถึงสี่สิบ เมตรครับ ชอบซ่อนตัวในตอนกลางวัน แล้วออกมาหากินในตอนกลางคืนครับ มาดูขนาดไซส์กันบ้างครับ กุ้งลายหินอ่อนนี่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ในบรรดากุ้งทำความสะอาด ความยาวไม่รวมหนวดประมาณ ห้าถึงแปด เซนติเมตร แต่ถ้ารวมขาหน้าและหนวดด้วยอาจยาวได้ถึง สิบสองถึงสิบห้า เซนติเมตรเลยครับ แต่ที่ทำให้มันได้ชื่อว่าลายหินอ่อนก็เพราะสีสันที่งดงามนี่แหละครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ตัวของมันจะเป็นสีขาวอมครีม มีลายเส้นโค้งสีน้ำตาล สีแดงอิฐ และสีเขียวอมเทาวิ่งไปทั่วตัว เหมือนกับลายหินอ่อนธรรมชาติที่แกะสลักอย่างวิจิตร ขาหน้าจะยาวมาก ปลายขาจะมีสีขาวสดใส หนวดยาวเหยียดสีขาวใส ส่วนดวงตาจะใหญ่และสีขาวครับ กุ้งลายหินอ่อนเป็นสัตว์กลางคืน มันจะซ่อนตัวในตอนกลางวัน แล้วออกมาล่าและทำความสะอาดในตอนกลางคืนครับ ชอบปีนป่ายไปตามหิน ปะการัง เหมือนลิงตัวจิ๋วใต้น้ำเลยครับ ตอนนี้เรามาคุยเรื่องการเลี้ยงกันบ้างนะครับ กุ้งลายหินอ่อนนี้ถือว่าเลี้ยงยากปานกลาง เพราะมันค่อนข้างเฟี้ยวเรื่องคุณภาพน้ำ แนะนำตู้ขนาดอย่างน้อย ยี่สิบ ลิตรนะครับ ต้องมีซอกหิน โพรงให้มันซ่อนตัวเยอะๆ เพราะมันเป็นสัตว์กลางคืน ส่วนคุณภาพน้ำ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ค่า พี เอช แปดจุดหนึ่ง ถึง แปดจุดสี่ ความเค็ม สามสิบถึงสามสิบห้า พี พี ที ค่าแอมโมเนีย ศูนย์ พี พี เอ็ม ครับ อันนี้จำเป็นมากนะครับ ไนไตรท์ต่ำกว่า ศูนย์จุดสองห้า พี พี เอ็ม ไนเตรตต่ำกว่า ยี่สิบ พี พี เอ็ม ครับ ส่วนเรื่องอาหาร กุ้งลายหินอ่อนนี่เป็นนักล่าและนักกิน มันกินได้ทุกอย่างเลยครับ อย่างเช่น เศษอาหารปลา สาหร่ายทุกชนิด หนอนไฟ ไมซีด อาหารเม็ดแบบจม สำหรับการจัดตู้ต้องมีซอกหินและโพรงมากมาย ปะการังแข็งสำหรับเกาะ และแสงไม่แรงจนเกินไปนะครับ กุ้งลายหินอ่อนแม้จะมีขนาดใหญ่กว่ากุ้งทำความสะอาดทั่วไป แต่ก็ยังมีศัตรูอยู่นะครับ ศัตรูหลักๆได้แก่ ปลากินเนื้อขนาดใหญ่ทุกชนิด ปลาไทเกอร์ตัวร้ายตัวฉกาจ ปลาปักเป้าที่กินกุ้งเป็นอาหารว่าง กุ้งมังกรขนาดใหญ่ที่ทำร้ายกันเอง ในตู้เลี้ยงควรระวังปลาที่มีปากใหญ่ หรือปลาที่มีนิสัยก้าวร้าว แต่โชคดีที่กุ้งลายหินอ่อนมีเสื้อคลุมพิเศษ นั่นก็คือความเป็นสัตว์กลางคืน ทำให้หลบศัตรูได้ดีมากครับ ตอนนี้มาพบกับคุณอีซี่ผู้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงสัตว์ทะเล มาแชร์เรื่องราวการเลี้ยงกุ้งลายหินอ่อนกันครับ สวัสดีคุณอีซี่ครับ
สวัสดีครับทุกคน
ครับคุณอีซี่คำถามแรกเลยนะครับทำไมกุ้งลายหินอ่อนถึงเลี้ยงยากกว่ากุ้งทำความสะอาดตัวอื่นนะครับ
เพราะว่าการเลี้ยงกุ้งลายหินอ่อนเนี่ยครับมันมีประเด็นว่าบางครั้งอ่ะเราจะมองไม่เห็นเขา
อืม
อ่าพอพอเรามองไม่เห็นเขาเนี่ยเราอาจจะทับเขาได้หรือตอนเราย้ายหิน
อ๋อ
หรือว่าบางทีก็หายไปจากตู้เลยเพราะว่าเรา
อืม
หาเขาไม่เจอ
เอ่อ ตัวเขาก็ดูเหมือนแบบมันกลืนกับสภาพแวดล้อมอะครับ เหมือนหินเลย อะไรพวกนี้เนาะ และตัวเล็กด้วย
ใช่ครับ ตัวเล็ก ประเด็นก็คือถ้ามันแบบยิ่งแบบอยู่ในซอกหิน อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
โอ้โฮ เรียบร้อย ไม่ต้องมองกันเลย
ต้องระวังนิดหนึ่งในการ เผื่อว่าเราจะย้ายหินย้ายตู้ อะไรแบบเนี้ย ต้องระวังเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ
แล้วถ้ามาพูดถึงการให้อาหารล่ะครับ คุณ Easy มีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมครับ?
ปกติแล้วเหรอครับ ผมก็ให้ ให้เขาตอนเย็นนะ
อืม
อา ไม่ ไม่ได้ให้เช้าเย็น ปกติเนี่ยกุ้งบางชนิดนะครับเราให้เช้าเย็นเลย แต่ว่าถ้าปกติเราก็
ครับ
สำหรับตัวเนี้ยผมให้แค่วันละครั้ง
อืม คือให้ช่วงเย็นอย่างเดียวเลย
ใช่ แล้วมันจะยากมากตรงที่ว่าบางครั้ง อันเนี้ยแค่บางครั้งแล้วกัน
ครับ
ถ้าเขาไม่เดินออกมาหากิน บังเอิญเขาอาจจะอิ่ม
อืม
เรา ก็ไม่รู้จะให้ตรงไหนเหมือนกัน
อ๋อ เพราะว่า
อา
หลัก ๆ เขาชอบซ่อนตัวใช่ไหมครับ?
ใช่ คือเขาก็จะเดินตอนกลางคืนแหละ เป็นแบบธรรมชาติของกุ้งอะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะพรางตัว แต่มันก็ดีนะ มันก็มีความรู้สึกว่า
อืม
หายากดี พอเจอแล้วก็รู้สึกว่าแฮปปี
อือฮึ
อ โอ้ วันนี้เราเจอกันแล้วนะ
อ๋อ ครับ แสดงว่าถ้าเขาไม่หิวเนี่ย คือไม่ออกมาเลย
ใช่ ๆ
อ๋อ ครับผม ก็หลัก ๆ ก็คือให้ช่วงเย็น อย่างงี้ถ้าเราให้ทิ้งไว้ได้ไหมครับ?
ก็พอได้นะ ผมว่าพอได้ แต่ว่าถ้า ถ้าเราเลี้ยงกับปลาอื่นอะ ไม่ทันหรอก เขาเก็บกินหมด
อืม ครับผม แล้วก็ถ้าตรงนี้เรามาพูดถึงเรื่อง อ่า การหลบหนีออกจากตู้ล่ะครับ เป็นปัญหาไหมครับในส่วนนี้?
โอ้ ก็ ระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเขาจะ ผมว่าแขนขาเขาค่อนข้างแข็งแรง
อืม ครับ
เออ แล้วแบบคราวเนี้ยเขาก็จะชอบแบบ ก็ขนาดว่ามัน มันเกาะกระจกได้เลย
ครับ
โดยที่มันไม่ต้องมีอะไรก็ตาม
อืม หมายถึงว่าสามารถเดินเกาะไปได้เลย
เออ ใช่ ๆ โดยที่ไม่ต้องมีหิน
อา
ไม่ต้องมีอะไร มันก็เดินเกาะของมันไปเรื่อย ๆ ได้
ครับ
เออ ที่จริงก็อาจจะแบบมีความรู้สึกเหมือน Spider-Man ระดับหนึ่ง
อา อย่างงี้เราต้องป้องกันยังไงครับคุณ Easy?
หาฝาปิดครับ
อ๋อ คือปิดฝาตู้ไว้เลย
<chuckles> ใช่
เออครับ
เราก็ปิดฝาตู้ อ่า ไม่ก็ทำขอบ หรืออีกอย่างหนึ่ง ก็คือในปัจจุบันน่ะ เราก็จะมีตัวตะแกรงที่เอาไว้ปิดอยู่แล้วครับ
ครับ อืม
อาก็ใช้อันนั้นเอา
อ๋อ เป็นตะแกรง
สะดวกกว่า ใช่ครับ
อืม ก็คืออาจจะต้องปิดฝานิดหนึ่งนะครับ กันเขาออกไปด้วย หลัก ๆเขาก็จะชอบซ่อนตัวอยู่ในหิน
ถูกต้อง
อะไรพวกนี้อยู่แล้วเป็นหลัก ถ้าตู้เราใหญ่
ใช่ครับ
ๆ ก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าแบบตู้เราไม่ใหญ่มากก็อาจจะมีฝาปิดนิดหนึ่ง
ถูกต้อง ใช่
มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ มีพฤติกรรมไหนไหมครับสำหรับกุ้งลายหินอ่อนครับที่ดูน่ารักแล้วก็น่าสนใจครับ?
ผมเองอะชอบตอนที่เขา กำลังจะลอกคราบนะ
อืม
คือมันจะมี อ่า อย่างล่าสุดอะในตู้ผมเนี่ยเพิ่งลอกคราบไป
ครับ
ก็คือ เขาจะมีสีสันที่ชัดกว่าตอนที่ยังไม่ได้ลอกคราบมาก ๆ นะครับ
อืม
อา อย่างตอนปกติเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาอะก็จะมีสี เขียวเนาะ ถ้าถ้าแบบ
ครับ
Macro อะ อา อย่าง อย่างในคลิปเนี้ย เราก็จะเห็นในช็อตที่เขามีแบบ อ่า มีสีเขียว มีสีขาวผสมเป็นลาย
อา
ๆ
มีสีออกน้ำตาล
แบบเนี้ย
ๆ อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
พอเวลามัน ลอกคราบอะเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โฮ สีเขาจะชัดแบบชัดเลย
อืม คือเป็นสีเดิมที่ดูชัดขึ้น
ถูกต้อง
อ๋อ ครับผม
บางทีอะก่อนหน้าที่เขาจะลอกคราบอะครับ
และ
สีมันจะแบบ ตุ่น ๆ เนาะ ขาว ๆ แปลกๆเออ
อ๋อ ก็คือให้สังเกต สีเขาจะเริ่มขาว ๆ แปลก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ
อ๋อ แล้วระยะเวลาในการลอกคราบ คือเขาจะลอกคราบครั้งหนึ่งเนี่ย ใช้เวลากี่วันนะครับ?
โอ้ ตอบยากเลย แต่ผมว่าก็ประมาณสัก ถ้าสุขภาพดี ๆ อะ ผมว่าอาทิตย์ละครั้ง นี่คือปกติแล้วครับ
อืม อาทิตย์หนึ่งคือลอกคราบครั้งหนึ่ง
ใช่ๆ
สำหรับกุ้งที่สุขภาพดีด้วย
ใช่ ๆ
เดี๋ยวผมขอสรุปคร่าวๆให้นะครับผมก็สำหรับตัวกุ้งลายหินอ่อนนะครับจริงๆเป็นกุ้งที่เลี้ยงง่ายนะครับแต่ว่าเขาจะชอบพรางตัวนะครับสิ่งที่ควรระวังก็จะเป็นเรื่องของการปีนตู้นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการปิดฝานิดหนึ่งหรือว่าเอาตะแกรงมาปิดตู้ไว้หากเราตู้เล็กหรือว่าการลอกคราบตรงนี้ก็ถ้าเป็นกุ้งสุขภาพดีเนี่ยจะลอกคราบประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับผม
ใช่ครับ
อืมครับผมวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลตัวนี้นะครับคุณ Easy
ยินดีมาก ๆ เลยครับผม
หลังจากที่ฟังทั้งหมดแล้วเชื่อว่าทุกคนคงเห็นถึงความงดงามและเอกลักษณ์ของกุ้งลายหินอ่อนกันแล้วนะครับ กุ้งลายหินอ่อนนี้จริงๆแล้วเป็นสัตว์ที่สอนให้เราเห็นว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การโชว์ตัวแต่อยู่ที่การทำงานอย่างเงียบๆแต่มีประสิทธิภาพ ถ้าใครอยากเลี้ยงกุ้งลายหินอ่อนจำไว้นะครับว่าต้องอดทนเตรียมซอกหินและปิดฝาตู้ให้แน่นแล้วรอชมการแสดงในยามค่ำคืน สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวสัตว์ทะเลเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ทีมงาน Easy Pet Shop จะนำมาทำคลิปให้ชมอีกนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Easy Pet Shop ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคต ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากฝากคำคมเกี่ยวกับกุ้งลายหินอ่อนไว้หน่อยนะครับ เหมือนกับกุ้งลายหินอ่อนที่ซ่อนความงดงามไว้ในความมืด แล้วค่อยๆเผยให้เห็นในยามที่เหมาะสม บางครั้งคุณค่าที่แท้จริงของเราไม่ได้อยู่ที่การโชว์ตัวให้คนทั้งโลกเห็น แต่อยู่ที่การทำงานอย่างเงียบๆด้วยความขยันขันแข็ง และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ความงดงามของเราจะส่องประกายออกมาเองโดยธรรมชาติ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ